วันนี้หนูอยู่กับน้อง
สวัสดีค่ะกันสิลูก
สวัสดีค่ะวันนี้น้องของขวัญก็อยู่กับพี่พุทธแล้วกับน้องของขวัญแล้วก็มีเบอร์มีค่ะ
แล้วเล่นอะไรกันคะ
แล้วเล่นน้ำกันนี่ค่ะ
นะ
อ๋อเล่นน้ำกันเลยเหรอ
มากเลยค่ะขยายน้ำโยมไม่ได้
โอ้โห
น้ำเยอะมาก
สนุกไหมคะ
สนุกมากเลยค่ะ
อ่าสระผมกันด้วยนะเล่นน้ำกันแล้วก็สระผมกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะผมจะได้ไม่มีเหา ใช่ไหมคะคุณครูคะเมื่อกี้มีปูนะคะ
ค่ะมีปูแล้วมีอะไรอีกคะ
ตอนนี้ มีปลาหมึก
มีปูมีปลาหมึกแล้วมีอะไรอีกคะ
มีออก
อ่าเดี๋ยวป๊าปิดนะอ่ามี
นี่นะคะและ
มีปูแล้วมีอะไรอีกคะ
มีเต่าค่ะ
อ๋อมีเต่าแล้วมีอะไรอีกคะ
แล้วมีปลาด้วยค่ะปลาฉลามอันนี้คือ
อ๋อแล้วมีมีปลาด้วยเหรอคะ
ปลาปักเป้าค่ะ
อ๋อมีปลาปักเป้า
นี่ก็มี ปลาหมึกปลาปักปลาปลากระเป้าปลาปักเป้าแล้วก็มีเต่านี่ค่ะที่พี่ปุณก็มีปูค่ะ
อ๋อแล้วมีปลาอะไรอีกคะ แต่แล้วก็มีปู
นี่ค่ะ
เหรอคะอ๋อ
มีถังน้ำใหญ่ด้วยค่ะ
โอ้ว้าวว้าวว้าวว้า
มีปลาหมึกด้วยและมีบ๊อบเล่นใจด้วยค่ะ
ว นี่มีปูปูนอนแอ้งแม้งเลย
สบายเลยนะ ลอยด้วยสบายค่ะดูสินะ
มีปูมีปลา มีปลาหมึก
ลอยได้ด้วย
มีเต่า ปลาหมึกเรียกว่าอะไรลูก
ลอยได้ไงปลาหมึกอยู่นี่ออโตพัส
เรียกว่า ออโต้พัทแล้วมีอะไรอีกคะ
มีปลาฟิช
ปลาคืออะไรครับปลา
แล้วมีแพทแพทแล้วมีหัวเต่าด้วย
อ่ามีหัวเต่า โอเค
มีหัวปลาหมึกด้วยนะ
แล้วก็ใส่น้ำกันนะ
อ๋อใส่น้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ ติ๊ก
อืม ใส่น้ำแล้วยังไงต่อคะลูก
แล้วก็ลอยให้มันไปที่อื่น
นี่ค่ะ
โอ้
นี่ ให้ลอยไปที่อื่น
เล่นสนุกกันเลยสาวน้อยสองสาว
ลอยลอยกระทง
หนาวกันไหมคะ หนาวกันไหมโอ้มีว่ายน้ำด้วย ว้าวมีว่ายน้ำด้วยโอ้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  โอ้มีว่ายน้ำกันด้วยนางเงือก
โอ้น้ำเย็นมาก
น้ำเย็นเหรอลูก
น้ำเย็น
<laughs> อืมว่ายน้ำใหญ่เลยว่ายน้ำใหญ่เลย ว้าวว่ายน้ำใหญ่เลย
ว่ายน้ำเลย ไปนางเงือก
โอ้เป็นนางเงือกเป็นนางเงือก โอ้เป็นนางเงือกเหรอคะ
ชุดเดี๋ยวก่อนวันนี้ชุดนางเงือกเล่นน้ำรอก่อนเดี๋ยวชุดนางเงือกก็มาส่งค่ะ
โอเคค่ะ
เพราะหนูชอบชุดนางเงือกของพี่เผามาก
อ๋อเหรอคะ
ใช่ พี่เก็บของเล่นให้ก่อนถึงว่ายน้ำได้ไหม
<laughs> อ่ามีปูอุ้ย จับปูได้ไหมลูกจับปูได้ไหม
จับได้
น้อง
นี่จับได้แล้ว
พี่ปุณกับน้องของขวัญจับเอาเอาออกมาทำไมลูกเดี๋ยวมันก็ตายนะ เดี๋ยวมันจะตายนะคะ
ตายอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะตายนะ โอ้เอาออกมาจะว่ายน้ำเอาโอเคว่ายน้ำแข่งกันเลยเอาเลยว่ายน้ำเลยเอาเอาเอาอย่าตีน้ำนะลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเอาเท้าตีน้ำค่ะ
ได้เลย อ้าวหนูจะเล่น
<laughs> อ่าเดี๋ยวสระผมด้วยนะน้องของขวัญกับพี่ปุณสระกันทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะ
โอเค bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อนนะ
บายบา
bye bye
ย
บอกว่ายังไงนะอย่าลืมกดติดตาม
แล้วกดไลค์กดแชร์กด
กด subscribe
subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องของขวัญด้วยนะคะ
จะพี่ปุณ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเมื่อกี้หนูแค่พูด